สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง BETADINE นะครับผมอยู่ผมคูเปอร์นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับตัวเกม ตอนนี้เราถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ ก็ล่าสุดตอนนี้นะครับผมที่ทำก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6%ตัวเกมนี้ก็จะได้รับสำหรับตัวเกม 7% นะครับผมก็สำหรับคนที่เจอปัญหา crash บ่อยหรือว่าตัวเกมกระตุกนะครับผมบางครั้งกึกกักอะไรพวกนี้แล้วผมมีอะไรคิดในหัวเข้าใจพูดว่า ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยผ่านแบบตัวเกม Look at Me นะครับผมหรือว่าตัวเกมแรมสำหรับเด็ก World of นะครับผมที่เคยเล่น World of หรือว่าพวก ตัวเกมหลักๆที่เขาชอบเล่นกันนะจะเป็นตัวเกมของโปงลางนะครับผมเคยเห็นในไฮไลท์บ่อยมากแบบอยู่ดีก็ขึ้นหน้า feed มาแล้วผมก็เลยไปหามาแล้วก็เอา HUD Effect แล้วผมแล้วก็พื้นผิว 3 อย่างนี้จากตัวเกมโปงลางนะครับผมที่คนชอบใช้กันเอามาทำในตัวเกมนะครับผมในวันนี้ก็คือ อิงจากคนที่ชอบเล่นตัวเกมแบบนี้แล้วก็บวกกับ FOV สูงๆหน่อยผมก็เลยเอามาลองเล่นให้ดูนะครับผมในวันนี้ก็ไปลุยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะฟันให้ดูเลยนะครับผมใน Rebel Morgan City นะครับผมไว้เจอกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาผมจะครบ 10% แล้วโอเค thank you มากๆเลย